ใครรับตุ๊กตาตัวนี้ได้ฉันจะยอมแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ใครจะได้ฉันไปเป็นเมียนะ อ้าว อ้าวแล้วหายไปไหนหมดวะเนี่ย นี่ ตุ๊กตาของฉันไปอยู่ที่แกได้ยังไงแล้วผัวฉันล่ะผัวฉันอยู่ไหนผัวฉันหายไปไหนหมด เฮ้ย
เออคือ
คือคือคืออะไรของแกฮะ นี่มันตุ๊กตาของฉัน
นี่เธอ ใครอยากได้ตุ๊กตาของเธอไม่ทราบฮะฉันไม่อยากได้หรอกนะ ไอ้ผู้หญิงหน้าด้านไร้ยางอายไร้มารยาท นี่เธอคงไม่รู้ใช่ไหมว่าทำไมผู้ชายสามคนเนี่ยเขาถึงวิ่งหนีเธอไปไม่มีใครอยากได้เธอเป็นเมียเลยสักคน ฉันจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะ เนี่ยผู้ชายคนนี้คือคนแรกที่รับตุ๊กตาได้
อีผู้หญิงเจ้าชู้อีผู้หญิงหลายใจน้อยยังมีหน้าจะมาโยนตุ๊กตาเลือกแฟน ใครจะเอาก็เอาไปเลยนะกูไม่เอา นี่ มึงมึงเอาไปเลยนะ
เฮ้ยได้ไงวะ
เพราะนิสัยความเจ้าชู้ของเธอพอเขาได้รับตุ๊กตาปุ๊บเขาก็โยนต่อให้คนอื่นแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลย แล้วไอ้คนที่สองเนี่ยนะนี่ คนนี้
เฮ้ยจะได้ไงวะ ไอ้ไอ้ไอ้ผู้หญิงตอแหลไอ้ผู้หญิงชอบชอบโกหก เดี๋ยวก็อ้างว่ากำลังทำงานอยู่ติดประชุมอยู่กับเพื่อนอยู่อยู่กับพ่ออยู่กับแม่สารพัดข้ออ้างแบบนี้ เพื่อที่จะไปอยู่กับไอ้ผู้ชายพวกนี้นะ ผู้หญิงแบบนี้กูไม่เอามาเป็นเมียหรอก เออมึง มึงนั่นแหละ มึงเอาไปเลยนะ มึงเอาไปเลยกูไม่เอามึงเอาไปเลย
ผู้ชายคนที่สองเนี่ยนะเขารับความตอแหลของเธอไม่ไหว เธอรู้ไหมเขาพูดว่าไงเขาบอกว่ามันไม่คุ้มที่จะเอาเธอเนี่ยไปเป็นเมียพอเขาได้รับตุ๊กตาจากคนแรกเขาก็โยนต่อไปให้คนที่สามนี่คนที่สามเนี่ยคนเนี้ยพอคนที่สามได้รับตุ๊กตาเนี่ยนะเขาก็โยนต่อมาให้ฉันแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเหมือนสองคนนั้นน่ะ มันเป็นเพราะอะไรล่ะ เธอไม่รู้เหรอ
โรคเอดส์ โรคหนองใน ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบเฮ้ยไอ้ผู้หญิงมั่วซั่วแบบเนี้ยกูก็ไม่เอาหรอกกูกลัวติดโรคว่ะ พวกมึงสองตัวเนี่ยไม่ต้องโยนขี้ให้กูเลยนะเอาขึ้นไปเลย
<laughs>
ผู้หญิงสกปรกสกปรกอย่างเธอเนี่ยนะไม่มีใครเลือกเป็นคู่ชีวิตมันก็ไม่แปลกหรอก นี่ฉันจะบอกว่าให้เอาบุญนะว่าผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยไปหาคู่นอนแทนคู่ชีวิตเถอะ เธอ
วันนี้วันบ้าอะไรวะ ผู้ชายสามคนมาเจอกันได้ยังไงวะเนี่ย โอ๊ย
อิงฟ้า ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ยแล้วนี่ คุณไปควงแขนมันทำไมเนี่ย
ปล่อยไปเลยนะ อิงฟ้า ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เดี๋ยวนี้ มึงเป็นใครเนี่ยออกห่างจากแฟนกูเดี๋ยวนี้นะ
เออ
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 ใจเย็นก่อนนะครับทุกคน ผมนี่แหละเป็นแฟนตัวจริงของอิงฟ้า ว่าแต่พวกคุณเนี่ยเป็นใคร
จะเป็นไปได้ยังไงกูต่างหากที่เป็นแฟนของอิงฟ้า
เฮ้ย จะใช่พวกแกได้ยังไง กูต่างหากที่เป็นแฟนตัวจริงของอิงฟ้า
เอา หยุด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  พวกพี่ทั้งสามคนเนี่ยเป็นแฟนของหนูทั้งสามคนนั่นแหละ
Oh my god.
คือว่าหนูอยากมีชีวิตที่ดีน่ะหนูก็เลยต้องมีตัวเลือกเยอะๆหน่อย งั้นเอาแบบนี้นะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะยืนหันหลังแล้วจะโยนตุ๊กตาตัวนี้ให้พี่ทั้งสามคนใครที่รับตุ๊กตาตัวนี้ได้หนูเนี่ยก็จะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ตามนี้นะ <laughs> มานี่เลยค่ะ ยืนนี่นะ <laughs> พอแกพวกตุ๊กตาตัวนี้แท้ๆเลยทำให้ฉันมาเดินห้างผิดวัน แล้วสองคนนั้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ดวงฉันทำไมมันซวยแบบนี้วะ
นี่เจ๊ ความลับอะมันไม่มีในโลกหรอกนะ หลอกคนอื่น ก็เท่ากับหลอกตัวเอง นี่เจ๊ทำตัวเองให้มีค่าแล้วสิ่งที่มีค่าก็จะมาหาเราเอง
เฮ้ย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 นี่แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยมายุ่งอะไรกับชีวิตฉัน